สามเรื่องที่เวลาสัมภาษณ์น้องเข้าทำงาน เราจะไม่ลืมทำเด็ดขาด ข้อหนึ่งคือทดสอบ logic นะคะ จะเป็นคำถามง่ายๆ คือเข้าไปในเว็บ ที่เขามีข้อสอบ logic อะแล้วก็หยิบมาสักข้อหนึ่งที่เราพอจะทำได้อาจจะ tricky เล็กๆ ก็คือมันสามารถ ทำสำเร็จได้แบบง่ายแบบปานกลาง แล้วก็แบบอู้ advance อะไรเงี้ย แล้วก็ให้ลองทำโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ จะใช้เป็น การเขียนกระดาษก็คือต้องจะปริ้นโจทย์เป็นกระดาษหนึ่งแผ่น แล้วก็ให้เขาอะเขียนโค้ดเป็นเหมือนกับ syntax อย่างเดียว syntax ไม่สำคัญจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เขียนขอดู logic ว่าคิดยังไงถึงจะได้คำตอบของข้อนี้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ส่วนตัวรู้สึกว่า work มาก เพราะว่าเคยรับทั้งคนที่ทำข้อสอบไม่ได้ คนที่ทำข้อสอบได้ครึ่งๆกลาง แล้วก็คนที่ทำข้อสอบได้ดี คนที่สอบทำข้อสอบได้ดีมาก ซึ่งพอเข้ามาทำงานจริงอะ ผลชี้วัดผลลัพธ์การทำงานที่ได้อะค่ะ ทั้งเรื่องของการทำงานเข้ากับทีม ทั้งการรับคำสั่งในการทำงาน หรือว่าวิธีการทำงานของเขา ผลลัพธ์การงานของเขาตรงกับ ranking ข้อสอบที่เรา <laughs> rank ไว้นะคะว่าคนนี้ได้ประมาณกี่คะแนนกี่คะแนน พอเข้ามาผลลัพธ์การทำงานก็คือตรงกันกับ ความสามารถในการทำข้อสอบวัด logic เลย แบบ ตอนนี้ยังคงตรงกันอยู่นะคะ จากแบบประมาณสักสิบคนที่ผ่านมาที่ใช้วิธีออสอบด้วย logic เข้ามาได้อย่างเงี้ย ข้อสอง เอ๊ะ อ่ะ ข้อสองจะถามเรื่องของเป้าหมายในชีวิต เติ้ลต้องการคนที่มีเป้าหมายในชีวิตตัวเองชัดเจนมากๆ แรกๆเนี่ยเราถามเพราะเราแค่อยากจะดูแลเขาให้เหมาะกับสิ่งที่เขาต้องการ เช่นเเขาอาจจะอยากเติบโตไปเป็นนู่นนี่นั่น หรือเขามีความฝันที่อยากทำนู่นนี่นั่น เราจะได้แบบ cheer up แล้วก็ คอย เรียกว่าส่งเขาให้ไปถึงฝันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งบางคนก็อาจจะมีความเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน บางคนก็อาจจะมีเป้าหมายแบบ เลือนลาง บางคนอาจจะมีเป้าหมายที่ชัดมาก ซึ่งเราพบว่าคนส่วนใหญ่ที่มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองไม่ชัดเจน บ่อยครั้งจะเจอว่าเป็นซึมเศร้านะคะ แต่คนที่มีเป้าหมายของตัวเองชัดเจนมาก ยังไม่เคยเจอคนไหนเป็นซึมเศร้านะ ส่วนตัวนะ ส่วนตัว <laughs> คือเท่าที่เราเคยเจอนะคะ ก็คือถ้า logic ผ่านแล้วมีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจน เช่นแบบ รู้ direction เนาะว่าฉันทำอะไรเพื่ออะไรอะ่ะ เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องซึมเศร้า แล้วเขาก็จะตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี คงเส้นคงวาใช้คำนี้ไหม ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสาม เราจะบอกน้องๆก่อนเสมอว่า ทำงานที่นี่ยากนะ ถ้าหางานสบายไปที่อื่นนะคะ